สวัสดีครับ วันนี้มาซื้ออะไหล่รถแมคโครครับอยู่ที่ ร้านอนุศาสตร์แทรกเตอร์เหมือนเดิม โอ้ไปไหนเนาะป้าเลย อ่า ไปทางไหนล่ะ โอ้อะไรบาดเท้าอ่ะ เดี๋ยว โอ้ สงสัยร้านปิดอ๋อพี่ ป้าไม่อยู่เหรอป้าไปเที่ยวเหรอ
ไม่อยู่อ่ะ
ไปเที่ยว
เนี่ยก็เขียนเนี่ยเอา
โอ้
เกียร์ร้อยยี่
โอ้
นี่นี่นี่
โอเค
ป้าอยู่นี่
อ๋อ ยูทูบเบอร์ทั้งพ่อทั้งลูกเลยวันนี้
นี่ครับ ดูดูดู
อืม แล้วสิเนี่ย
แต่งตัวโคตรเท่เลยดู
ไง พอกันแหละ
โอ้
อัน อันนั้นขนาดพอกัน
มีเงินเป็นร้อยร้อยล้านดูแต่งตัวด้วยเนี่ยเสื้อผ้า สามตัวร้อย
เข้าบาป
จริง
เอาจริงดูนี่
ของ
รองเท้ามือสองเนี่ยมือสอง
ของของ
นี่ดูของผมของแท้มือหนึ่ง
อืมเอาเถอะเอาเถอะเจ้าใส่
กางเกงก็มือสอง
ใส่แล้วสิเหาะได้บ่ล่ะ
นี่มือหนึ่งของแท้
เออใส่แล้วจะห่อได้เหรอ
ฮะ
ใส่แล้วจะห่อได้ไหมของแท้น่ะใส่แล้วห่อได้ไหม
อืม
ของแท้แหละ
แกไม่เคยกล้าซื้อของแพงใส่หรอก ร้านอ่ะ
เฮ้ยผู้นี้ใส่ยังสบายเลย
นี่นะ
เออ
พี่ใส่รถเก่งเหรอ
ครับ
ที่ปล่อยตู้รถต่ำๆเนี่ยคน
ว้ายมันหนักเลยเนี่ยตัวกระดกเลยแหละ
นี่นะ
เออ
วันนี้ครับ
เออ
ก็มาเอาของขวัญปีใหม่ครับป๋าแกให้ของขวัญปีใหม่
เออ เออเออเออ เออ
เดี๋ยวก็รอชมเด้อ
มี
ขอบคุณมากเลยป๋าขอบคุณมากครับโอ้ย
มี
มีของขวัญปีใหม่ให้ด้วย
จับฉลากได้บอก
โอ
อันนี้ให้เลย
้ นี่ป๋าจะให้เป็นของขวัญปีใหม่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวป๋า เดี๋ยวป๋ายกเดี๋ยวป๋ายกให้กับมือเลย
เออ เป็นไงล่ะ
นี่ที่ปล่อยตูด
โอ้ ขออีกอย่างขออีกอย่างป๋า ขออีกอย่าง
ได้นั่งเฉยๆนะ
ขอแคเรียอีกตัวหนึ่ง แคเรีย ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวนะ
แค่เรียนลูกนะ
นี่ปีใหม่หยุดไหมเนี่ยร้านอ่ะ ไม่หยุด
อย่ามาถามมันหยุดไม่หยุด
ปีใหม่ร้านแกไม่หยุดนะครับ
ยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
เดี๋ยวเปิดมากี่วันแล้วเนี่ย
จะหมื่นวันเลย
หมื่นวันแล้วเฮ้ยเฮ้ยรถไหล
ให้รถไหล
โอ้ย
ตกใจ
โอ้
บ้า ไหลไหลอย่างนี้
ตัวนี้มัน ของอันนั้นได้ไหม
ของแคทก็ได้จะเอาสันกลางเลย
ของแคทที่มันเป็น
เออ
ฮะ
เอาของแคท
มันมันเท่ากันไหมรวมเท่ากันไหม
เท่ากัน
เกณฑ์ตัวเนี้ย
เออ บังคับได้
เนี่ย
ใส่
หัวแต่มันไม่เหมือนกันพี่เอานี่แหละ
เอา
เอานี่แหละ มันจะไม่เหมือนกัน
ไอ้มันควรเขาเอาสั่งไปล็อกโซ่
โอ้ได้อยู่เดี๋ยวข้างหนึ่งเป็นสันข้างหนึ่งเป็นสัน เดี๋ยวราคาเท่ากันใช่ไหม ฮะ
เอ้ยเอาน็อตมาสองตัวเลยสิบสอง
น็อต นี่ก็มีอะไรแมคโครมีมีหมดนะ
สิบสองสามสิบ
นี่ดูดิ
เออเนี่ย
เต็มเลยนี่
ยังไม่ได้แกะกล่องเลย มันแกะแล้วเลอะเทอะหมด
บุ้งกีก็มี
เออ
นี่ นี่
ของเยอะแยะ
นี่เอาไปขุดหาหนู
ตัวเดินตัวเดินเนี่ยสินค้าขายดีเลย
ไหนไหนไหนมาดูใกล้ๆมา
เนี่ยตัวเดินนั่นแหละ
โอ้นี่เก้าอี้นี่ไม่ได้ใช้ดิ
เออ
ฮะ
เออ
ฮะ ไม่ได้ใช้ไหมเนี่ย
ได้
ว่าถ้าไม่ได้ใช้ว่าจะขอไป
เออ
ไว้ที่บ้านซะหน่อยมันอยู่ที่นี่มันเกะกะไง ไปลองนั่งดูหน่อย นั่งดู
นี่
โอ้
เก้าอี้ห้องเต้
คือดิ นี่
เอ็นสไลด์เอ็นเอ็นได้
ให้ผมไปดิ
ของมรดก
เอาไว้นี่มันเกะกะมันจะวางของได้ไม่เยอะ
เออตัว
โอ้ อันไหนไม่ได้ใช้กับบริจาคหน่อย
ตัวเดือน เมื่อเมื่อวันก่อนขายไปสองลูก
อันนี้ตัวเดินอะไรนี่
ร้อยยี่สิบมาไฟ
โอ้ครึ่งท่อน ครึ่งท่อนนี่มาดูมาดูใกล้ๆลูก
ดีทีร้อยยี่สิบรุ่นหกรุ่นเจ็ดเนี่ย
นี่ตัวเดินครึ่งท่อน
รุ่นรุ่นเจ็ดแล้วก็เอเคร้อยยี่สิบมาร์คไฟมาร์คไฟคือตัวนี้
อ่าร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ
เนี่ยพอเล็กพอเล็ก
เดี๋ยวอันนี้ใส่ปุยวีได้ไหม
ก็ก็มาร์คไฟร้อยยี่สิบมาร์คไฟแล้วมาร์คทีพอมันจะใหญ่
มักไว้ โคมสุกก็ใช้ได้
มันก็ใช้ มันก็ใช้ตัวเดียวกัน
โอ้ ไม่ต้องซ่อมเด้อค่ะรถใครจะเดินพังอ่ะ
เออซ่อมซ่อมซ่อมก็ไม่จบ
มาซื้อเปลี่ยนใหม่เลยครึ่งท่อนนี่
ซ่อมก็ไม่จบแล้วครับ
อยู่นี่ อืม
อันนี้เป็นแบบนานาชิ
อืมอ่ะ
ถ้าไฮไฮดัสจักรยาน
ออนาชิ
รูปจุกจิก
ต้องติดเบอร์โทรด้วยเบอร์โทรร้านอ่ะ เบอร์โทรติดต่ออะไรป๋า เบอร์โทรติดต่ออะไร
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
เออ
ห้าแปดเก้าศูนย์จ้ะ
นี่
เออ
โทรมาได้
โทรได้ตลอดเนี่ย
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดนะ
เทศกาลเทศกาลไม่มีปัญหา
ตุดจีนตุดเขมรโดนตา ไม่มีหยุด เปิดทุกวันเลย
ทรหดขนาดไหน
ฮะ
ทรหด
เออเซเว่นยังอายอ่ะ ใช่ไหม
อ้าวโควิดเซเว่นยังปิดเนี่ย อนุสารไม่เคยปิด
ขอบคุณเพื่อนถามเลย
และไม่เคยติดเชื้อนะ เพราะเราเชื้อเรา แรงกว่าโควิด
ถ้าได้คุยแล้วนี่
อืม นะ
มาค่ะกิ้งมาขึ้นรถ
เอา
เอากิ่งขึ้นรถ
ยูทูบเบอร์
ลูกสาวหนูมีเรียนต่อตอนบ่าย
เฮ้ยผิดลูกพี่
นะ
ผิดลูกแล้ว
อ๋อ
อ้าว
แม่ใส่ลิเวอร์พูลด้วยเว้ยมีคนช่วยยกแล้วลิเวอร์พูล
กิ่งขึ้นรถ
ตาต้าหลบหน่อยครับตาต้าหน่อย
โอ้หนักมากเลย
ตัวนี้แหละ เดี๋ยวผมต้องไปกระแทก นอนกัน
สองคนไหวไหม นะ
สาม
ไหว
สองคนไหวไหม
อืมไหลผมไม่รู้
ตาต้าถอย
มาปลาตรงนี้
คนละคน
ปลาตรงนี้ผมตรงนี้เอา
ไหว
อึ๊บหนึ่งสอง
โอ้ยแอนเลย
โอ้
รถเก๋งหนูแอนเลยอ่ะ
รถนั่งโมเมนต์รถบรรทุก ใช้คุ้ม เอาน็อตมาใส่ ใส่ เออ รถล็อกสิบสองสามสิบ
ใส่มาเจ็ดปีแล้วพี่
เฮ้ยทำไมตรงนี้ทำไมมันเล็กจังอ่ะ ดูจากนี่ทำไมมันเล็กจัง
แค่นั้นแหละสิบสองมิล
มีสปริงมันอยู่
มันยึดไม่ให้มันดิ้นเฉยๆมันไม่ได้เออก็สปริงมันดันเนี่ยไม่ไม่ได้ดึงนะ ไม่มันดิ้นเฉยๆใส่แค่นั้นแหละ เออ
ดีครับ
อ่า
ไปเลยครับของขวัญ
ขอบคุณป๋ามากครับของขวัญปีใหม่ครับขอบคุณมากเลยนะป๋าขอให้กิจการรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะ
ดู ยูทูบเบอร์นี่คุยเก่งจริงๆแกคุยได้ คุยได้ไปเรื่อย
ขายของ เฮงเฮงรวยรวยๆเด้อป๋าเด้อ
อืม
ของขวัญปีใหม่ขอบคุณป๋ามากๆเลย
พี่ก็พู
ไอ้คิดคิดกัน
เอาไม่ได้ให้พี่
โอ้ ของขวัญปีใหม่เนาะ
หัวผ่าหัวผ่าเลยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยแกเปิดตลอดเด้อร้านอะไรเนี่ยอนุสาสน์ทิกเตอร์เนี่ย
ฮะ
ใครที่หาอะไรแมคโครอัดทรงอัด
หัว
ก็ผ่าเลยมาไม่ผ่าผ่า
ทรายมาได้เลยครับ เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วเอาไปไม่ใช้ไม่ได้
เฮ้ยไม่ใช่ เปิดตลอดทุกวันไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
เทเปอร์ เข้า
มาตอนไหนจะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่
โอ้ ไม่หยุด
อันนี้อะไรเนี่ยมาอันนี้มาใหม่แล้วเนี่ย
พักใช้เงินมา
เด็กอะไรนี่
เหล็กคอร์สเนี่ยตัวนี้น่าใช้
อันนี้เหงือกตัวไหน
เนี่ย ไอ้
เหงือกไหน
นี่แหละร้อยยี่สิบนี่แหละ
ฮะ
โบเบ้เนี่ยนะครับ
นี่นะ
โบเบ้แคทเนี่ยตัวเดียวกัน
พวกนี้ยาวเนาะ
เออไว้ขุดหินดาน
อันนี้รุ่นรุ่นรุ่นใหม่เหรอ แต่ก่อนไม่มีดิใหม่ใช่ไหม
เออ เออเหล็กเหล็กก็เหล็กเหล็กฟอสด้วย
เด็กฟอส
เหล็กฟอสมันจะแกร่งมันจะทนกว่า เนี่ยทะลุทะลวง อย่างไอ้หินนั้น ประหยัดน้ำมันเลยล่ะ
ไม่มีแบบเอาไปทดลองใช้ดูหน่อยเหรอ
ฮะไม่ต้องทดลองเอาไปใช้เลย
มีไหม ฮะ ก็คือให้ไปทดลองใช้อ่ะ
โอ้ย
ให้ฟรีอ่ะมีไหม
โอ้ย ก็มีลูกสาวเจ้าจะให้ไปนั่นได้ไงคือกันแล้ว นั่นบอก
เอานี่ทำไมมาอยู่เนี่ย
ไหน
เนี่ย
เอออะไร
ร้อยยี่ไง
อ๋อเออ
เอาไว้เนี่ย
เออ ลึกมันนั่งอยู่นี่แหละ
เออ
ของสารพัด เรือเรือแต่ก็วิ่งหาอะไร
นี่ครับ ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับเลยสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะอ้าวโชคดีโชคดีโชคดีครับ